Yo what's up it's me your Notice นะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับพี่ Notice นั่นเองนะครับ ก็2-3วันวันนี้พี่ก็ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับ Anime Vanguards เลยนะครับ เพราะว่าติดงานจ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ถือว่า <laughs> ก็ ทำค่าเวลาแล้วก็ได้เงินกินนมกินหนมไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็โอเค วันนี้พี่มี spoil เกี่ยวกับ spoil สัตว์ขี่ตัวใหม่ แล้วก็ระบบใหม่ที่พี่วิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นแบบนี้ละกันนะครับ ก็เราไปเริ่มที่อย่างแรกกันเลยก็ หลายๆคนก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นเจ้าไคเซอร์ เป็นมังกรขี่ของตัวซงจินูนั่นเองนะครับ ก็ ตัวของไคเซลนี่น่าจะเป็นตัวที่เราเนี่ยสามารถแลกได้ผ่าน raid shop นะครับ ถ้าเป็นระบบ raid นะครับผมสามารถแลกได้นะครับ ก็พี่คิดว่าก็น่าจะเป็นหน่วยเงินเฉพาะของอัปเดตนี้นั่นเองนะครับ เราเนี่ยก็จะสามารถแลกไคเซลเท่ๆนี้มาขี่ได้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่ามันจะไม่เทอะทะมากนะ เพราะว่าตัวของ ยานขี่ของเฟดเนี่ยพี่ก็ไม่ได้ <laughs> ชอบขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือมันใหญ่เกินไป พี่อยากจะเอาแบบว่าให้มันย่อขนาดสักนิดนึงแล้วกัน ถ้าย่อขนาดสักนิดนึงเนี่ยอาจจะกำลังดี ไม่ต้องแบบเป็นไซส์จริง1ต่อ1ที่แบบว่าเฮ้ยในเรื่องมันใหญ่ขนาดไหนเราต้องเอาใหญ่ตามสัดส่วนแบบนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้น เอาแค่ว่าดูแบบว่าเฮ้ยไม่กินที่ในล็อบบี้มากเกิน แต่ก็ใช้ละเท่อะไรประมาณนี้นะครับ ที่พี่คิดไว้ ก็โอเค เรื่องของไคเซลจบไปนะครับ ภาพต่อไปก็คือภาพของตัว Skill tree หรือเปล่านะครับ ก็ภาพนี้เนี่ยเขาได้ปล่อยมาใน ตัวของ Discord นะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะเป็นภาพใหม่เลยที่เขาได้ถูกปล่อยมานะครับ ก็ ส่วนตัวเนี่ยพี่คิดว่านะ ใช้คำว่าคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็น Ultimate Skill Tree จริงๆไม่ใช่ Ultimate Skill Tree ต้องใช้คำว่าเป็น Skill Tree เฉยๆ เพราะว่า ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยก็คือตรงกลางเนี่ยก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของการอัพ skill นั่นเองนะครับ ก็โอเคในด้านขวาสีเหลืองอาจจะเป็นเกี่ยวกับ damage ส่วนสีเขียวก็อาจจะเป็น cooldown หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ คือตรงนี้เนี่ยพี่คิดว่าทำไมมันเป็น skill เพราะว่าพี่อยากไปนึกถึง ลักษณะการอัปเกรด skill ของตัว Anime Defender แล้วก็ Anime Last Stand นั่นเองนะครับ ก็ถ้าถามว่ามันดูจะเป็นแผนที่ได้ไหมพี่ว่ามันเป็นเส้นที่มันดูสีมันดูสุ่มมากจนเกินไป แล้วมันมีหลายเส้นทางมากเกินไป พี่ก็เลยคิดว่ามีความเป็นไปได้น้อย แต่ไม่การันตีแล้วกันนะครับ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นไปได้ก็จะเป็นเรื่องของ skill tree นั่นแหละนะครับที่จะดูเป็นไปได้ แล้วก็ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็น skill tree เนี่ยน่าจะเป็นระบบที่ทำมาเพื่อซงจินอู แล้วก็พวกตัวอัปเดตใหม่โดยเฉพาะนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอามาลองใช้งาน Double Evo ซึ่งอาจจะเป็นความสามารถที่ตัว Double Evo เนี่ยสามารถอัพ skill ตรง Skill Tree ได้ แล้วก็เมื่ออัพถึงจุดที่สูงที่สุดของแต่ละสายเนี่ยก็จะได้รับ Ultimate Skill นั่นเอง เพราะว่าจะสังเกตได้ว่าเคยมี Spoil Ultimate Skill Unlock มา ก็ซึ่งอาจจะใช้ด้วยกันกับตัว UI หน้านี้นั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะ หวังว่าจะเป็น skill tree นะครับ เพราะว่าพี่มองว่า skill tree เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ผู้เล่นหลาย ๆ คนหรือการเล่น gameplay ของตัวละครตัวเดิมเนี่ยมันแตกต่างกันได้ อย่างส่วนตัวพี่อาจจะเป็นคนที่พี่ชอบไปทัวร์นาเมนต์ซงจินอูพี่อาจจะ damage เยอะอยู่แล้ว แต่พี่ต้องการ cooldown ที่น้อยลง พี่ก็ไปสาย cooldown น้อยได้อะไรประมาณนี้หรือว่าตัว Ultimate Skill อาจจะมีสายแยกไปอีก Ultimate Skill อันแรกอาจจะเป็นแบบว่า เสกทหารเงาได้เยอะขึ้น แต่อีกสายหนึ่งทหารเงาเท่าเดิม แต่มีเลือดเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับโอเค ก็สำหรับภาพ spoil ทั้งหมดในวันนี้ก็จบกันไปแค่นี้นะครับยังไงใครที่ชอบการวิเคราะห์ หรือการเอา spoil มาเล่าให้ฟังแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่ด้วยนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีนะครับ